เขามาแล้ว7งวดใช่ไหมปู่
งวดนี้งวดที่7
โอ้
งวดที่จะถึงนี่
งวดนี้งวดที่7
งวดแรกเลยที่ปู่ตามมาตอนนั้นมัน ที่ให้เม็ดเดียวเหมือนกันกับใน603เนี่ย
โอ
โอ้ยสามตัวเลย
้ครับสามตัวเลย
แนวทางปู่ให้มางวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อค่ะ168เนาะค่ะ
ปู่ไปจำแต่ชุดไอ้ที่แบบองค์ชุดไทยชุดแรกปู่ลืมจำ
อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าที่ปู่ให้ช่องมาน่ะมันมี168พร้อมเนาะ
ก็เลย
ค่ะ
อัน ที่มาที่ไปของปู่นี่เป็นเลขอะไรครับปู่
นึกว่า เลขลูกศิษย์
อ๋อครับ
อืมค่ะ
เลขคำนวณเขา
ครับ
จริงๆจริงๆมันก็เข้า917ด้วยนะ มันมี917 ด้วย
โอ้
อ๋อครับ
จ้ะ
พอดูไอ้ที่ลูกศิษย์ส่งมาให้มันบอกมี917หางหนึ่ง แต่ไอ้โค้งสุดท้ายมันไม่เข้า
อ๋อครับ
โค้งสุดท้ายมี 528กับ27
ค่ะ
28
ค่ะเขาก็คือตั้งแต่ให้มาต่องวดเนาะค่ะปู่
กูเลยไม่จำด้วย ตอนงวดอันต้นเนี่ย
ครับ
มันมี917มีอะไรนี่แหละ
ค่ะ
ก็นึกว่าที่สองพี่น้องนี่ไม่คิดนี่
อืม
<laughs> ลูกกูยังดึก
ปู่ลืมเนาะ
<laughs>
กูคิดมันเลขกูไม่เข้าได้เนี่ย
ปู่ให้ทางช่องมา
ครับ
ค่ะ ปู่ให้ทางช่องมาแล้วปู่ก็ลืม
ไอ้จริงว่าเจ็ดงวด นี่งวดนี้งวดที่7งวดนี้
โอ
โอ้้
ครับ
ค่ะ
โอ้ แสดงว่า
วันนี้หางเดียวเลย
ครับอืม
นี่หางเดียวโดดๆเลย
อ๋องวดนี้มีหางเดียวเลยนี่ครับปู่
ล่างก็หางเดียวบนก็หางเดียว
อ๋อครับ
อืมค่ะ
บนลักษณะ มันหกกลับอ่ะ
ครับ
แต่ลงเป็นเลขลูกศิษย์เนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ต้องลงเป็นเลขปู่เป็นเลขลูกศิษย์เราต้องให้เครดิตเขา
ครับ
ค่ะ
เห็นแต่ว่าเลขลูกศิษย์ปู่โคราชก็ได้หรือแล้วแต่จะลงก็ได้
ครับ
เลขลูกศิษย์
อืมเข่า
ตามตัวเลยแล้วก็สั่งปู่เลยนะว่า ถ้าปู่ไม่ซื้อ03นะ ชาตินี้ปู่เลิกเล่นหวยเลย
โอ้ครับ
ค่ะ
แต่ปู่ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มามันได้903เอาหมายเลข903 603ทิ้งเลย
โอ้ครับ
ยังได้ดูได้เล่นได้ใช้903มานี่
ครับ
ที่งวดที่แล้ว
ค่ะ
ลูกศิษย์ฟันว่าปู่ถ้าปู่ไม่ซื้อ528นะปู่ก็เลิกซะเลยทุ่มเลย ไปไหนที่นี่
อ๋อ <laughs> ก็เลยนึลืม
<laughs>
ธรรมดาเนาะมีเขามีรุดเนาะ
168 บ่ค่ะปู่
มันมีเข้ามีหลุด
ครับ
ค่ะ
แต่เลขปู่งวดนี้มันวิ่งศูนย์นะ
วิ่ง
อ๋อ
ซึ่ง
ศูนย์
ครับ
ไปตรงกันกับลูกศิษย์เลย
ค่ะ
อ๋อครับ
ศูนย์ เอายัง
ครับ
ค่ะ
วิ่งบนวิ่งศูนย์
ครับ
ค่ะ
สามตัวเม็ดเดียวคือ809
809
ตัวกันคือ890ตัวเน้นคือเน้น809
อืม ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ข้างล่างวิ่ง4
วิ่งสี่
เม็ดเดียว44
เม็ดเดียว44
ระวังแค่54แค่นั้นเอง
อ๋อครับเอา54เป็นตัวกันนะปู่เนาะ
ก็ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
เผื่อมันมาแต่44มันเคยมานะ44อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
ใน990นี่มันรู้มันเคยมาอยู่แล้วมา2ที3ทีเลย90 09
ค่ะ อันปูเป็น 806ได้บ่ค่ะ
เป็นแค่ 806นี่
ค่ะ
อืมกับ
สูตร
หัวเลขเก้าเป็นเลขหกนะครับปู่
เอากันไว้ดีกว่าเอากัน6กับ 9 เนาะ
ตกกัน
ครับกันหกก็เก้า
ค่ะ
กันบอกไปมันจะหลายตัวแต่ตัววิ่งของปู่เลยสูตรของปู่สูตรที่มันแบบไม่ใช่ยืมสูตรใครมานะ
ครับ ครับ
ก็มันได้2กับ7
ครับ
2กับ7บนล่างวิ่งบนแต่ไม่ต้องไปจำแค่ศูนย์อย่างเดียวก็
ครับ อันนี้สูตร
ไม่น่าจะมีตัวอื่นเลย
ครับสูตรของลูกศิษย์นี่เข้าบ่อยไหมครับปู่
ก็ ส่วนใหญ่ก็ได้ตลอดนะ
ครับ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ได้ตลอดนะแต่ว่ามัน2-3คลิปนะไม่ใช่คลิปเดียวกันนี่นะ
อ๋อครับ
มัน2-3คลิป
ค่ะ
แต่ว่าก็มีลักษณะยืนพื้นนะอย่างงวดที่มันออก90ล่างไง
ครับ
โมก็ให้มา790เนี่ย907 709ประมาณนี้6หางอ่ะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
แต่ ก็บอกว่า ผมให้บน ถ้าออกล่างถือว่าผิดเนี่ย
อ๋อครับ
แกบอกว่าถ้าให้บนเนี่ยให้790เนี่ย
อืม
ถ้าออก790นั่นถือว่าถูกแต่ถ้าออก90ล่างถือว่าผิด
อ๋อครับ
ค่ะก็คือเพิ่นเน้นบนมาให้เนาะ
อันนี้ คือแยกเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนงวดนี้แหละคือให้4วิ่ง4
ครับ
2ตัวคือ44กันก็คือ54
ค่ะ
อืมครับ ก็
ก็ลองดูดิ
ครับ
ลองดูเนาะ
ค่ะปู่
ครับ ก็ของลูก
มันซื้อง่ายมันเลขหางเดียว
ครับ ครับ
พอกันเพียงแต่แค่6นะ
อืม
กันแค่6เอา
ครับก็คือ
ค่ะ
ลูกศิษย์ปู่จะแยกบนแยกล่างเลยใช่ไหมครับปู่
ส่วนใหญ่
อ๋อครับ
แต่คนที่เขาไปเล่นเขาก็ถือว่า เลขไม่กี่หางเขาตัดล่างตัดบนเนี่ย
ค่ะ
ครับ โอ้
ยังที่ปู่ดูเมื่อคืนนี่ มันเก่ามาเอาคลิปเก่ามาโชว์แล้วบอก ลูกศิษย์ปู่ให้917เม็ดหนึ่ง
อ๋อครับ
แต่ปู่น่ะลืม
ครับ
ปู่ลืมเลย
ค่ะ อืม 917
ทีนี้เขาก็บอกว่าถือว่าแม่นเขาถือว่าถูกไง
ค่ะ
อืมครับ
คนที่เขาไปตัดสินก็ถือว่าถูกเลย
ครับ
ค่ะ แต่ว่า
ให้จำไว้อยู่อย่างเดียวว่าเลขหางเดียว อาจทำให้เราล่มจมได้
อืมครับ
ส่วนใหญ่เจ้ามือมันจะชอบเลขประเภทหางเดียว แต่เป็นประเภทเลขล็อก5 หาง10 หางมูนี่เจ้ามือกลัว
อืมครับ
เลขหางเดียวส่วนใหญ่มันก็ไม่เข้ามันนานๆจะเข้าทีนึงแจ็คพอตทีนึงมาเนี่ย
ครับ ครับ
แต่เลขลูกศิษย์นี่เคยให้ปู รู้สึกจะปี65ให้ปูไปซื้อ705
ค่ะ
ถ้าปูไม่ซื้อ05ก็เลิกอีกนั่นแหละ
ครับ
หวยออก805
โอ
อื้มขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะปู่
ครับ
พอทัดกันมาก็หวยออก789ถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
ครับ
หวยออกเลขเรียงเลย ออก709ปี65แต่งวดนั้นถูกเยอะอยู่
อ๋อปู่ก็ได้นำเพิ่นมาเรื่อยๆเนาะ
ถูก 05 ก็ อย่าลืมนะมันเป็น เลขคำนวณเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่นี่คนที่เขามีความ ถนัดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่า ถ้าเราจะเล่นถ้าเราจะตามก็ให้เลือกตามบ้าง
ครับ
คือถ้าว่างวดนี้ยังสมมติว่าปูให้ถูก ก็ตามปู ก็เลิกตามคนอื่น
ค่ะ
พองวดปูให้ผิดที่คนอื่นให้ถูกเราก็ไปตามคนอื่น ลืมปูเอากลับมาของปูเข่าอีกเนี่ยประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ตามมาไว้เน้นๆเอาไว้นิดๆหน่อยๆไม่มีใครรู้แหละ
อืม
ได้ยินพระก็ว่าท่านบอกว่าคำนวณได้17ก็นั่งคุยกันนั่งซื้อ แต่คนคำนวณคนบอกก็ไม่ซื้อนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ไม่ซื้อเหมือนกันหวยออก175เลย
อืมครับ
ที่นี่จะบอกว่าถ้าตามสูตรของแกนะ ถ้าตามสูตรของพระที่คำนวณในกัน จะบอกว่ามันมา17ก็ระวัง77นะอาจารย์ว่าก็ดี
77
นี่เป็นเลขคำนวณแก แกวิ่งเก้ามาที่แล้วหัวกำมัมโดเลย
อืมครับ
<chuckles> ค่ะ
ดูเก้ามีอะไร เอาเสียงเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าเผื่อมันเปลี่ยนยังไงอีกทีนึง
ครับ
เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะปู่
คันปู่จะโทรไป คันปู่จะโทรไปก็เกรงใจจะว่างหรือไม่ว่างจะอะไรประมาณนี้
อืม
ว่าเลขไม่เข้าด้วยอะไรด้วยประมาณนี้
ค่ะ เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายให้อีกทีนะคะ
โค้งสุดท้ายตามโค้งสุดท้ายก็มาอีกสักทีนึงก็ได้
ค่ะ
ครับ
โอเค โอเค
แนวทางของปู่นะครับผมเป็นปู่ธุดงค์เนาะเป็นเลขลูกศิษย์นะครับผม งวดนี้งวดที่7นะครับ FC เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับงวดก่อนก็ได้16นะครับผม FC ก็สามารถย้อนหลังดูได้เนาะแต่ว่าแอดมินก็ลงไปแค่คลิปเดียวนะครับผมอันนี้เป็นแนวทางต่องวดนะครับผมเป็นตัวเน้น80944นะครับผมก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ